บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ กุณะกุได ถือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน เอฟซี โอ้ นาข้าวนะ เอฟซี ให้ควายลงชำแหละแล้ว เจ้าของน่าจะไม่ไหวแล้ว สูบน้ำใส่ไม่ไหวนะผม เสียดายข้าวจังเลย ยายทิ้งเอาควายมารับประทานแล้ว ตัวข้าว เจ้าของก็ไปทำงานด้วยแหละนะครับผม แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลด้วยนะครับ คนที่เฝ้าก็เลยเอาควายมากินเลยนะครับผม เป็นอาหารให้ควายชั้นดีเลยนะครับ โอ้ เสียดายข้าวด้วย ดูนะครับผม ข้าวสวยทั้งนั้นเลยครับ ถ้าสูบน้ำใส่นี่น่าจะได้เยอะนี่ โอ้ โอ้ เสียดายข้าวเนาะ เอาเจ้าของก่อนดิ ฮะ ตัว นี่ครับ เรียบร้อย ไอ้เนี่ย ดู ควายสบายเลย อร่อยเลยควาย เออ เอา เอา มีเต็มยังสิบ่กินอีกเนาะ ควายเนาะ ไปอดเลยนะ เออ ยามบ่มีนะ โอ้ สัตว์นี่ เออ ยามมีอัน สุกเหยียบ สุกถิ่ม เออ บ่ลีลาอีก เลือกอีก เลือกอีก พุ้นน่ะ เหยียบพร้อม พุ้น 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 เอา เข้าไป ส่วนนี้ก็ดูดน้ำครับผม เอาเข้านาข้าวนะครับผม อันนี้บ่เป็นของบ่าวไทโส้นะครับผม ของบ่าวไทโส้ถัดไปอีกนะครับผม ต่อจากไฮ่นี้ไปนะครับ ของบ่าวไทโส้นะครับ อันนี้ของข้างเฮือนข้างนานะครับผม ดูดน้ำ เพิ่นบ่มีโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ต้องใส่รถไถดูดเอานะครับผม โอ้ น้ำแห้งด้วยนะครับผม เอฟซี โอ้ บรรยากาศดีครับผม โอ้ย เดี๋ยวรอ เอา สู้ต่อไปนะครับผม ชาวนาของบ่าวไทโส้ครับผม โหนดปุ่น ต่อจากไฮ่นี่ไปนะครับผม ฝั่งปุ่นนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ทำนาปรัง ครับผม รู้สึกว่าเริ่มออกรวงแล้วก็มีนะครับผม ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะครับผม เอฟซี เป็นบางจุด บางหม่องนะครับผม เอฟซี นี่นะครับ อ่ะ ชาวนานะครับ เอฟซี นะ ครับ เออ บรรยากาศงามก่อนเช้านะครับ โอ้ โอ้ย บรรยากาศสวยๆ โอ้ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศพร้อมกับเสียดายต้นข้าวนะครับผม ที่เอาควายกินนะครับผม FC รอครับ สวัสดีครับ